ตอนนี้นะคะเรามาถึงตลาดนัดหาดจอมเทียนค่ะ มีมุมแบบว่านั่งกินชิลๆเลยนะ นี่คนเริ่มแบบว่าทยอยเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีของขายของกินอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่หน้าสตรีทฟู้ดหาดจอมเทียนค่ะ ซอย 16 นะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาส่องของขายของกินกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะ ข้าวไข่เจียวก็เมื่อกี้ฝ้ายถ่ายคลิปมานะคะ มีของกินเยอะมากๆ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ที่จะมานั่งริมชายหาดเนี่ย ก็อย่าพลาดตลาดนี้เลยนะ ตลาดนี้เป็นตลาดนัดเปิดใหม่ค่ะ แต่พ่อค้าแม่ค้าเยอะพอสมควรเลยนะคะ ของกับแก้มเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืม เอาเสื่อเอาอะไรมานะ เข้ามาตลาดนี้นะคะ ก็มีที่จอดรถอยู่ข้างหลังค่ะ จอดได้หลายร้อยคันเลยนะ มาจอดข้างหลังนะคะ ฟรีค่ะ แล้วก็ซื้อของกินไปนั่งกินหน้าริมชายหาดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูในซอยนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้าง มีกระบับนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ข้างหน้าเลยนะ ขายดีๆ ขอซูมหน่อย
ครับผม
มาตลาดนี้นะคะ อย่าลืมกินกระบับร้านนี้ด้วยนะคะ กระบับไก่นะคะ อร่อยค่ะ ของกินสตรีทฟู้ดซอย 16 นะคะ ก็มีของกินเยอะมากๆ ส้มตำก็มีนะ ข้าวเหนียวมะม่วง กาแฟ มีขนมหวานนะคะ อ้าว ข้าวปลาแกะค่ะ ยำหอยด้วยนะคะ ตอนนี้คือเขาจัดระเบียบแบบลงตัวมากแล้วค่ะ มีแบบว่าเต็นท์ให้พ่อค้าแม่ค้า ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าขายฟรีอยู่นะคะ 14 วัน ถ้าเกิด ใครนะคะที่อยากมาขายของนะคะ ก็สามารถมาได้เลยที่ตลาดนัดสตรีทฟู้ดซอย 16 ค่ะ มาติดต่อตอนนี้ยังพอมีเต็นท์ว่างนะ ขายฟรีไปอีก ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อาจจะอีก 10 กว่าวันนะคะ มาดูกันก่อนมาขายของกันได้ค่ะ โอ้ยลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันพฤหัสก็มีคนพอประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ อยากให้ดูของขายของกินไปเรื่อยๆนะคะ ที่เราเห็นเต็นท์อยู่นะคะ ก็เป็นเจ้าของที่ค่ะ ออกค่าเต็นท์ให้แล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้าขายฟรีเลยนะ ถ้ารวมกับ 14 วันครั้งที่แล้วนะคะ กับ 14 วันนี้โอ้โห ให้ขายฟรีเป็นเดือนๆเลยค่ะ ดูของขายของกินนะ เป็นอีกตลาดหนึ่งค่ะที่น่ามาซื้อของมากเพราะว่าราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ ร้าน ปลาหมึกปิ้งก็มี โอ้ปลาหมึกปิ้งเริ่มต้นตั้งแต่ไม้ละ5 บาทเลยนะคะ มีคนเยอะมากแต่วันนี้ไฟรีบอ่ะยังไงก็เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStory ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้รีบต้องกลับแล้ว เดี๋ยววันหน้านะคะจะมารีวิวกันแบบว่าให้เห็นกันทุกมุมเลยแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะที่จอดรถก็ฟรีด้วยค่ะข้างหลัง เพื่อนๆมาก็อยากมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะตลาดนี้ค่ะน่าเที่ยวน่าซื้อของกิน มากๆนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอยากขายของก็ลองติดต่อที่ตลาดมาค่ะสามารถเข้ามาที่ตลาดได้เลยนะเพราะว่ามีคนดูแลอยู่ที่ตลาดค่ะ วันนี้จบคลิปแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามช่องลำยองStory ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ